หอยนางรมสุราษฎร์ตัวใหญ่ๆๆๆอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อจ้าปลาคือตัวใหญ่แท้สิกินจั่งใดล่ะบัดนี้ มาลองเบิ่ง หูย อืม เต็มปากเต็มคำ กระถินยอดอ่อนๆ อืม เพียง เครื่องเคียงต่างๆ <laughs> อยู่ข้างหลัง มันหลายว่างบ่เบิด อืมหวานครับ แซ่บ หอยนางรมที่เอามากินก็สั่งมาจากร้านเก่าร้านเดิมค่ะร้านคนเลออร์แกนิกค่ะทุกคนค่ะมีอาหารทะเลไซส์ยักษ์ไซส์ใหญ่แบบหลากหลายให้เลือกเลยนะคะและที่สำคัญมีบริการส่งทั่วไทยด้วยจ้า ใครอยากกินอาหารทะเลสดๆตัวใหญ่ๆแนะนำร้านนี้เลยค่ะ มากินกับส้มตำใส่บักพริกมาแบบหลายด้วยนี่ อืม สายบัว มีผักอันนี้มากว่ะ อืม หอมลาบเล่าไหม ไม่ผู้ใดเคยกินเนี่ย อืมปุ่มใส่กัน อืม จะคล้ายๆผักสะระแหน่ อุ้ยคือแสบแท้ อืม แต่ว่าบ่เผ็ดคือผักสะระแหน่เด้ เย็นๆ อืมกินกับตำบักหุ่งนี่เข้ากันเด้อ เฮ้ยพวกเธอ ปาดเบิ่งพุ่นน่ะ อืมราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปน้ำ ใส่ส้มตำลงไปด้วย นี่ เบย แล้วก็หอมเจียว ลงไปอุ้ย ปาดเฮ็ดจั่งใดสิลมปากบัดนี้ คือหน่วยใหญ่คักแท้ <laughs> กินบ่ได้ อืม อืม เลอะละ ต้องสองคำ คำเดียวบ่เบิด อืม ยอดผักกระถินตำลงไปหวานจ่วย อืม อืมกับตำบักหุ่งก็แซ่บฮะ ผักหลายมื้อนี้ มีความสุข ได้กินผัก อืม อืม เชื่อบ่ ผักบุ้งหน้ากับแม่ มึงเสียวลงแบบนี้ นี่ แล้วก็ตักกินเอา นี่ ลาดลงไป นี่ <laughs> แล้วก็ตักกินแบบนี้เลยค่ะ ป๊าด ตัวใหญ่คัก ใหญ่แบบสะใจ ติดใจหอมอันนี้ ซื้อมาเครื่องโลได้บักหลาย เอาคือเผ็ด เผ็ดตำบักหุ่งด้วยนี่ เพราะว่าใส่ ใส่พริกแบบจุก คิดว่าสิเอามากินกับหอยนางรมสดไง เฮ้ยนะ อืม อาจจะเช็ดดูนิดนึง มันเลอะก็ต้องเช็ดแหละเนาะ ตำบักหุ่งตำแบบพ่อกิน หืม เผ็ด ตำแบบพอดีกินไหมเธอ พอดีอิ่ม <coughs> อืม ใส่เบิดเลย ซอสพริกลงไป อุ้ยยังไงยังไง มันใหญ่มาเลยเหรอ ล้นปาก อุ้ยน้ำตาแตก เผ็ด อืม เบิร์ดพอดี กราบขอบคุญขอบคุณหลายๆสำหรับทุกการติดตามและรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ไอซี่กินยั่วไปแล้วจ้า บ๊ายบาย เผ็ด